สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
อันนี้ออกไม่เอาอันนี้
เอาไหนลูก หนูจะเอาไหนเลือกอย่างหนึ่ง
อันนี้
แม่หยิบอันแพงนะทุกคนดู อันนี้ก็69 บาท อันนี้35 บาท 100 กว่าบาทแล้วเนี่ย
ไป
ไหน
พอ
<laughs> พอไหม พอแล้วนะ โอเค
ไม่สมบัติ
พอเลยป๊าป๊าเงินหมดแล้ว ไอติม
ไม่ชอบ
โอเค ไม่ต้องเอาไอติมเพราะว่าไปสั่งพิซซ่าแล้วเอาไป จ่ายตังค์ก่อน วางให้พี่เขาเช็คบิล โอเค ไป ลองนี่ลูก ไม่มีครับ ไม่ตังค์ไม่พอจ่ายครับปังยังไม่พอจ่ายเอาถือเลย ไม่ได้โอนจ่ายนะเนี่ยเอาถือเอาถือดิพี่เขาไม่มีถุงให้นะ ต้องถือเอง เอาถือ เอาถือนี่ เอา เดี๋ยวถือให้ ไปโอ้ยโดนหูโดนขอบคุณครับป๊าป๊ายัง
ขอบคุณครับได้ของบัตร
เออ ไปถ้าไปแกะที่บ้านไปรอพิซซ่าก่อนรอพิซซ่า
191 191 191อันนี้191นะ
ใช้บิลไปแล้ว53 บาทพิซซ่า79 บาทเป็นเท่าไหร่วันนี้ร้านใช้ตังไป200 กว่าบาทพอ
อันนี้ก็
เก็บดีๆพิซซ่า
ไม่
พิซซ่า ป๊าป๊าสั่งให้แล้ว
เอา เลือกครับ
ครับผม double cheese สั่งให้แล้วครับพี่กำลังขูดชีสอยู่ครับนั่งรอ โอเค แอนชอบกิน double cheese
สมบัติเลย
แล้วอันเป็นคนที่ชอบกินร้อนๆเนี่ยนะทุกคน
แกสมบัติ
แกะนี่แล้วอันมันจะรีวิวอะไรครับผม
สมบัติ
มารีวิวสมบัตินะครับ
เขียนอะไรอ่ะ
เอาแกะยังไงลูก โอ้ยเนาะมันเนาะซื้อมาก็แกะยากแกะเย็น ทุกคนแกะสมบัติให้ลูกก่อน อุ้ยแหกกระเด็น <laughs> ได้แล้ว มันเป็นช็อกโกแลต
แรง
แกะกิน โอ้ยชีสทุกคน จ้าเข้าตู้อบไปเลย แกะได้ไหมเนี่ย
แต่ตรงไหนอ่ะ
เอา จะกินก็กินลำบากทุกคนดูขนมนี่ก็ได้ นี่ไง
ว้าว
อร่อยไหม เป็นไง กูดบ่กูดบ่
อร่อยมาก
<laughs> อันนี้ก็เป็นคลิปไลอ้อนให้ทุกคนหายคิดถึงกันหน่อยไม่ว่าจะถ่ายคลิปทุกคนวันนี้ต้นบอกว่าจะเริ่มถ่ายคลิปแล้ว อันนี้เสร็จแล้ว โอ้โห โอเค วางไว้ก่อน วางไว้ก่อนลูก นี่เสร็จแล้วของไรอัน นี่มากินบนรถ น่ากินมากของไรอัน ซึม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  ซึม ไป พิซซ่าไรอันครับกินไง ช็อกโกแลตดิ
อืม
เยี่ยมไปอีก กินไหมพิซซ่าเนี่ยสรุปเนี่ย ว้าว79 บาทพิซซ่าของเรา ทุกคน
ถ้ารู้นะมีสมบัติอยู่
จ้า สวัสดีจ้าทุกคน <laughs>
สวัสดี
สวัสดีจ้ายัง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ายังสาวสามพี่น้องสามใบเถาครับทุกคน โอ้ยสุดยอดครับเนาะ นี่น้องแพรวเรากดตังค์ก่อนครับ วันนี้จะทำเมนูอะไรครับแม่ครัว
วันนี้ทำปลาเผาทรงเครื่อง
ปลาเผาทรงเครื่อง วันนี้เราก็มาเดินซื้อวัตถุดิบอยู่หน้าตลาดสด
จะบอกว่าไม่เคยโชว์ที่ไหน
หนองบัวแดง
ให้พี่ตูนคนแรกเลย
โอ้โหเฮ้ย
จริง
ปูปิ้งปูจี ปะ เอาเดินทางไหนเริ่ม โอ้เดี๋ยวแป๊บนึง เดินเดินอ่ะ
ตอนกลับทางนี้นะ
โอเค
หนูอยากดูว่ามันมาขายได้ข้างบนไหม
โอเค ที่รู้วันนี้เราจะมีก้อยไข่มดแดงด้วยทุกคน
ไข่มดไข่มด
ไข่มด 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 เอาตัวเต่งๆ
เออใบต้องโอ
อ่ะซื้อเลยจินซื้อ
ก็ยังมาบอกเรากะละมังเราไป
อ่ะป้าเลี้ยวมา โอ้โห จินจะซื้อวัตถุดิบครับ เออ
เอาอะไรไหมครับ
ครับ
เอาไหมคะไข่มดใหญ่ๆไข่ใหม่ๆไข่ใหม่ๆใหญ่ๆค่ะ
นี่ฮะ
จะกล่องบ่คะสองกล่องบ่ค่ะ ไข่ใหญ่ด้วยจ้า
จานเท่าไหร่ครับ
50 บาทค่ะ
จาน50 บาทเต่งๆ เอาไหม
บ่จ้า
ตูนเอาไหมนี่
ยังเอาต้นหอม ใช่นี่
หมดไหมถามก่อน
พอ
กินหมดไหม
หมด
อันนี้ด้วยนะคะ
ขาตะไคร้ใบมะกรูดอ่ะ เอาผักแพรวด้วยผักแพรว
คืออะไรวะ
กินกับเนี่ยแหละ แพรวชอบกินผักแพรว
ชอบกินตัวเองตัวเองมันแซ่บ
อืม
ไข่มดนะแม่ นี่ที่รักเอาไข่มดไหม
อืม
เอาไหมจ๊ะ
ว่า
ไข่ใหญ่ด้วยเนี่ยจ้ะ ไข่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เอาไหมคะที่รัก นี่ก็ซื้อประกอบแล้วเด้อ
10 บาท เอามาก่อน
เอาถุงประกอบถุงมา ยำเลย
เออ
มะนาวซื้อยัง เอา
เอา
หมกบักน้ำซื้อไป
มะนาวยังไม่ได้ซื้อ
ก็ได้เข้าไปอันนี้ก็ได้ไปเลือกเอา
นี่ค่ะเราก็จะให้จินเป็นคนจ่ายครับเพราะว่าให้จินซื้อครับ ตูนอยากกินมาก ซื้อมาแล้วมะกอกอ่ะ นี่เราได้ผักของเราแล้ว ไป ไป
ตอนนี้เหลือ ปลา เอามา
ถือ
20 บาทมา20 บาทมันคือแบบ
<laughs>
เฮ้ยอันนี้
อะไรค่ะดีเลยครับขายอะไรครับคนทำครับ เรามีหน้าที่จ่ายตังค์ก็พอ
ผักชี
เดินก่อนเดินก็ได้
ผักมันไม่ค่อยสดหรอ
เออเดินก่อนมีตั้งหลายร้าน เนี่ยเรากินผักอะไรก็ใส่ไปเลย
เอาผักชี ค่ะ
อย่างเงี้ย มะนาวมะนาว ครับ ข้าวโพด
เอาข้าวโพดห่อนึง เอาอันนี้หน่อย
มา อันนั้นน้อยน้อย ดอกไม้ทุกคน ดักแด้ดักแด้ทุกคนนี้ นี่นี่นี่จีนอันนี้นะ ซื้อไปใส่ส้มตำไม่กระถินไม่กระถิน ที่รัก ไม่กระถิน เอาดิ
เจนกินอันนี้ปะที่ไปทอดกินเด้อ
เออเอากลางคอเท่าไหร่ครับ
เอาไปทอดเองกันปะ
เออ
ใช่ไปทอดเองเด้อ มันแบบทอดอีกแล้วเด้
<laughs>
เอาไปแกงใส่หน่อไม้
แล้วแต่ นี่ไงจินเอาปูไปไหนล่ะ หอย เหรอไม่เอาหรอก ไปสั่งปลาร้านนู้นดีกว่าชอบปลาร้านนู้นอ่ะใสๆไม่ตรงนู้น
อีพ่อแล้วมากๆนั่นน่ะ
เอาดิ
กินกับเจียวเนี่ย
ไม่มีใกล้ไข่มดแดงนะ
ไปก่อนนะ
คาไร นู่นผักบอกแพรไปซื้อแล้วไปเดินก่อน เออ นี่ฮะ วันนี้ให้จินโชว์ฝีมือทุกคน เอาไปรถ ข้าวปุ้นเราเสียยังวะ นี่ฮะปลาปือ มะพร้าวสดๆทุกคน มีแต่อย่างเงี้ยมันช่วงนี้มะนาวราคาแพงแล้วทุกคน นี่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 อุ้ย กุ้งเต้นดึบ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 
เอาไหนคะ
เอาปลาครับปลา
เก็บตั้งใจออก
นี่แล้วชอบมาซื้อปลาร้านนี้
หาจาน 200นะ
ไม่เอาครับเยอะไปครับ อ้าวมาแล้วครับโอ้ยอะไรต่อมีอะไรมีกล่องพัสดุมาด้วย
ปลาร้าครับ
มันคืออะไรล่ะลูก
ไม่รู้ครับ
โอ้โหอันนี้คือจะเป็นงานบุญงานอะไรกันครับเนี่ย
ตอนนี้หิวเขากินข้าวโพดกันได้ปะ
ตอนนี้หิวเหมือนกันถ่ายแล้ว
โอเคกินอันนี้ไหมน้องท้อง
นี่ฮะ
คืออะไร
ปอเกี๊ยะ
คืออะไรอ่ะ ไม่อร่อยนะไม่รู้ว่าอร่อยไหม มึงต้องกินปอเปี๊ยะอัน
นี่ครับมีพริกมีปลาร้ามีมะกอกทุกคน แล้วก็มีผักไอ้พวกอะไรต่างๆมีอะไรมั่งเนี่ย
แกะเลยเหรอลูก
เครื่องสมุนไพรค่ะตะไคร้ใบมะกรูดผักชีใบเลื่อยทุกคน
โอ้ยคิด
แล้วก็ไอ้ผักแพรวครับน้องแพรวชอบทุกคนเลยซื้อมาให้ แล้วก็ไอ้ต้นหอมครับทุกคน ขนมจีนเอาตัวเองซื้อน้ำยามาด้วยเหรอครับ
ค่ะ
แล้วก็ข้าวโพดมะนาวฮะอันนี้นี่โชว์หน่อยครับอันนี้
อันนี้เม็ดผักเกษตรค่ะ
ในรับเพื่อนกับรับสาวทำไมก็เสียว่าอยากไปดอก
10 บาทเองเยอะมาก
10 บาท อันนี้ผักกินกลับนะคะ
นี่ผักต่างๆอะไรอะไรลูก
ไข่มดแดง
อันนี้กรอบ
ไข่มดแดงขาดไม่ได้เลยสองนี่
โอ้ยนึกว่าขีดแล้ว
มันดับแนวแล้ว
อุ้ยมีแต่
แล้วก็อะไรอ่ะนี่คืออะไรครับอันนี้ผักดอง
มันมีแต่ง
ผักดองตูนนี่ฮะนี่รวมกันครับผัก
โอ้ ยพี่ลี่
อะไรลูกปลาร้า ปลาร้าปลาร้าอันนี้ตูนสั่งพี่เอครับผมฝั่งแม่พี่เอครับปลาร้าสับ
ดมดูก่อนดมดูก่อน
เอาแกหน่อยครับที่รัก
อันอยากกินข้าววันนี้
กินอะไรครับลูกกินเลย
อันอยาก
อันนี้ตูนสั่งมากินที่ระยองนะ
อร่อยไหมเวลาสับอ่ะ
แซ่บเดี๋ยว
ไม่เคยกินด้วยกัน
มีนี่ไหม
เจงก็เคยกินกับห้องที่ห้องพี่แก้วอะ
อะไร
ปลาร้าเนี่ย
เฮ้ยมดแดง
ปลาร้าสับของพี่เออะ
เออ
อ๋อนี่เหรอของพี่เออะอ๋อ
ใช่
โอเคอร่อยอยู่
วีมากินนะคะ
ก็ตรงไหนวะ
ไม่พี่จะกินนะนุ่น
แล้วเพื่อนถามป๊าป๊า มีไหม
ว้ายไม่อยาก
แกมาโชว์มา
มากินนะพี่จินพี่ตูนพี่แพรว
บ้าอยู่
นี่เขาสั่ง200
ป๊าด
นี
ไหน่ ต้องลองแหละ
กระปุกละ ต้องใส่ก็เป็นกระปุกละ50 บาทเนาะพี่แล้วเอาไปกินใส่ตู้เย็นไว้กินแต่เป็นปี
มา เอากินใส่กับมะม่วง
มา ข้าวเหนียวอยู่ใส่ข้าวเหนียวอยู่ไหนมา เออ test หน่อยที่รัก test หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง กินกับมะม่วง
อยากแบบนี้
สวัสดีครับก่อน
กินกับน้ำจิ้มทั่วอยู่ดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไหนน้องแพรว
คืออะไรอ่ะ
มันคือฟอยลูก
อะไรอันอะ
แล้วก็มีปลาครับขายไม่ได้ปลา
อะไรเหรอ
ไรอัน ไรอันอยากรู้ใช่ไหมว่าคืออะไรอะดมดู
เขาแบบทำใหม่ๆเลย
กิน
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ มามาไหนจะบอกใครบอกจะเอามะม่วงจิ้ม
มันมี
นี่ไงมะม่วง
นี่หนูเคยบอกอันนี้เบอร์ล่างเขาจิ้มเหรอ
มาชิม
เอามันต้องตักออกไปมันหรอต้องตักเหรอ
กิโลเนี่ยเราจะกินอยู่ที่บ้านนี่แหละกระปุกเนี้ย เป็นยังไง
นี่อร่อยอร่อยนะ
อร่อยไหม
คุณแม่
อร่อยมาก
มันแบบถึงเครื่องไง
นี่อร่อยมันเป็นแบบบ้านๆอ่ะอร่อยค่ะผ่าน
อืม
สุกป่ะสามมันสุกป่ะ
สุก
อันนี้สุกหรือดิบ
สุก
จริง
แบบสุกแบบสุก
วิมันมีแบบนึงอร่อย
อืม
เบ๊เอาของเขาบ้านยาไหม
จะหนูไม่ต้องกินอะไรแล้วเนี่ย อืม
มาไปตัดกำลัง
แต่กำลังแต่กำลัง
อันนี้ของกินเยอะ
อืมอร่อยอ่ะอร่อย
อร่อยอร่อย
แซ่บ
แล้วแบ่งไปกินที่บ้านด้วย
ว่า
เราไปสองกระปุกไว้ที่บ้านสองกระปุก
อืม
อร่อยอ่ะพี่
พี่เบสอะที่กินอ่ะ
แซ่บกว่าอันนี้เดี๋ยว
ในความหมายเขามีนี่ด้วยนะมีไอ้มะเขือเทศเห็นไหมเนี่ยใช่ไหม
อืม
แต่จริงๆเผ็ดไม่ค่อยได้
แต่ใส่ตู้เย็นใส่ตู้เย็นไปนะ
อืมเขาใส่เลยนะ
มันบูดเพราะว่าใช้มะเขือเทศ อร่อยอ่ะ
หอมมาก
โอ้เผ็ด
ใช่ปะอร่อยมากมาก อ๋อเอาผักชีเลยเฮ้ยเอาผักชีมากินแก้ม
อืม แซ่บหลาย
กินนี่แล้วต้องเหลือไม่ต้องล่างแบบ
อันนี้คืออะไรครับ
ตัดอ้อย ไปตัดอ้อยไม่ได้ล้างเลย
แต่เดี๋ยวไม่อร่อย น้ำจิ้มไม่แซ่บ
อืม
เจ้าเดี๋ยวอย่ากิน
อุ้ยพี่จิน
แซ่บ อือหือ
อร่อยว่ะ ทุกคน มันปังมาก
อืมครับ
ผักชี
อืม เอาไปบ้างสองกระปุกกับบ้างสองกระปุก
อิ่มพอดีเหรอ
ตังละผักแพรว
อืมผักแพรว
เอาเขาก็กินเขาใช่ปะ
อย่าไปน่ะ
ล่าสุดหิวแล้วครับ
อืม เข้ากันได้ดี
กว่าจะได้กิน
อืม
ปลานานนะครับทุกคนเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ไว้สนี้นะจีนะ ไปแล้วครับ
ใช่ บ๊ายบายค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเที่ยว <laughs>